สวัสดีค่ะคินนิตินะคะ วันนี้คินนิติจะมารีวิวเป็นตลับทองใส่เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ ก็ใบนี้เป็นงานร้านเท้งปกเกล้านะคะ มีตอกทอจุดปกเกล้าตรงด้านในตรงนี้นะคะ เป็นชุดเดียวกับชุดที่ตลับ4ใบที่พี่ลูกค้ามาแบ่งปันให้นะคะ ซึ่งใบนี้ก็เข้าทรงเป๊ะเลยนะคะ ตลับใบนี้หนักเกือบ 20 กรัมนะคะ 19.75 กรัมเลยนะคะ ก็ทองเน้นๆเลยเผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ ใส่เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็สภาพสวยเลยนะคะ เป็นตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าซินะคะ เข้าทรงเป๊ะนะคะ นี่จะได้ไม่ต้องไปรอสั่งทำด้วยนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ชึบด้านข้างของตลับก็ปิดสนิทดีนะคะ ขนาดนี่เป็นโค้งๆแบบนี้ ทรงเขาสวยดีนะคะเนี่ยงานร้านเท้งปกเกล้า ก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวให้น้องโฟกัส โอเค นี่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ บานพับใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด แล้วก็ด้านบนห่วงก็อยู่ในสภาพที่ดีอยู่เช่นกันนะคะ ใบนี้คุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ เป็นทรงหัวเต่าอย่างนี้นะคะ ชึบ เดี๋ยวจะทยอยรีวิวใบอื่นด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ เดี๋ยวคินวัดขนาดก่อนนะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจอตรงกว้างสุดตรงนี้นะคะ อยู่ที่2จุดอยู่ในแป๊บนึงนะคะ 2.8 เซนนะคะ แล้วก็สูงนะคะ อยู่ที่ 3.9 เซนนะคะ แล้วก็กว้างด้านในนะคะ เดี๋ยววัดชึบ ความกว้างด้านในอยู่ที่ 3.2 เซนนะคะ กว้างสุดเลย แล้วก็สูงนะคะ อยู่ที่ 4.5 เซนนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำ คินนิจิก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินนิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินจิ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ลืมรีวิวตรงนี้เท้งปกเก้าทอจุดปกเก้านะคะ